เกลียวรัก ประพันธ์โดย ทัชมาฮาล ตอนที่ 6 สถานที่นัดหมายคือร้านอาหารเล็กๆริมทาง บรรยากาศสงบ อาจเพราะยังเป็นเวลาเช้าในวันธรรมดา ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่อยู่ในสถานที่ทำงาน เกลียวคลื่นก้าวเข้าไปด้วยหัวใจเต้นระรัว หวั่นหวาดไม่น้อย ไม่อาจคาดเดาว่าเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อ ส่วนบิดานั่งเงียบไม่ปริปากพูดนับจากออกจากบ้าน ใบหน้าขรึมแววตาครุ่นคิด ถอดคราบผู้ชายขี้เมาจนไม่เห็นรอย เจ้าของร้านซึ่งเป็นหญิงร่างอวบอ้วนผิวขาว หน้าตาดูออกว่ามีเชื้อสายจีน ยิ้มแย้มเดินตรงเข้ามาหาหล่อนและบิดา จัดแจงที่ให้นั่ง หากหล่อนปฏิเสธ เพราะสายตาพุ่งตรงไปยังนายพิชิต ซึ่งนั่งรออยู่ก่อนแล้ว ดวงตาสีน้ำตาลเหลือบมองบิดา เห็นขบกรามแน่นจนขึ้นสันนูน บรรยากาศตึงเครียด คนนั่งรออยู่ก่อน ลุกขึ้นทักทายผายมือเชิญให้นั่ง ด้วยท่าทางกวนๆ เกลียวคลื่นค่อยๆนั่งลง พยายามทำทุกอย่างให้ช้าไว้ ข่มสติไม่ให้เตลิดเปิดเปิง เพราะอารมณ์อันพลุ่งพล่าน ดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะครับ ชายหนุ่มผิวดำกร้าน สวมเสื้อเชิ้ตสีนวล กางเกงขายาวเรียบร้อย แตกต่างจากชายขี้เมาคนเมื่อคืนลิบลับ พูดพลางยกแก้ว นำส่งให้สองพ่อลูก หญิงสาวเพียงรับและวางไว้เฉยๆ เช่นเดียวกับบิดา ยังไม่ทันเอ่ยปากถาม คนนั่งข้างกายก็ชิงเอ่ยขึ้นก่อน คุณใช่ไหม ที่เอาเอกสารนั่นให้ผมเซ็น นายพิชิตยิ้มเย็น แววตาสบตอบไม่เกรงกลัว เมาขนาดจำไม่ได้เชียวเหรอครับเนี่ย ก็คุณอุดมบอกผมว่าอยากขายบ้าน ผมก็อุตส่าห์ช่วยซื้อ บ้านเก่าๆพังๆ ขายได้ราคาขนาดนี้ ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ นายอุดมลุกพรวด จ้องหน้าอีกฝ่าย แทบถลันเข้าไปฉีกร่างคนตรงข้ามแหลกออกเป็นชิ้นๆ บุตรสาวรีบลุกขึ้นรั้งแขนบิดาให้นั่งลง พ่อคะ อย่าผลีผลามสิ เราเสียเปรียบนะ หญิงสาวกระซิบเตือน แววตากร้าวอ่อนลง หยุดอาการฮึดฮัดทันควัน ยอมนั่งลงสงบอีกครั้ง ชายหนุ่มซึ่งนั่งอยู่ตรงข้าม มองปฏิกิริยาของชายวัยกลางคนอย่างไม่สะทกสะท้าน จะเดือดร้อนวุ่นวายไปใหญ่ ในเมื่อเขาถือไพ่เหนือกว่า คุณพิชิตคะ ฉันไม่ทราบว่าคุณคุยกับพ่อไว้ว่ายังไง อาจมีความเข้าใจผิดบางอย่าง คุณถึงคิดแบบนั้น เรามาวันนี้เพื่อจะบอกว่าเราจะไม่ขายบ้าน นี่ค่ะ เช็คของคุณ แล้วก็สัญญา มือเรียวเลื่อนซองสีน้ำตาลบนโต๊ะให้คู่สนทนา พิชิตเสือกไสเอกสารกลับมาให้หล่อนแทบทันที คงไม่ได้หรอกครับ ตกลงกันแล้วจะมากลับคำได้ไง อีกอย่าง มีคนจะมาซื้อต่อจากผม ผมรับปากไปแล้ว ว่าจะให้เขาย้ายเข้าไปได้เลย เสียงหมัดประเคนกระแทกใบหน้ากร้านดังลั่น ผลจากมือแข็งบวกแรงโทสะอัดใส่ แรงหมัดส่งร่างอีกฝ่ายหงายหลังล้มตึง ทั้งเก้าอี้ดังโครม ปลายเท้าตวัดโดนโต๊ะอาหาร พาภาชนะบนโต๊ะหล่นแตกกระจาย เกลียวคลื่นผุดลุกขึ้น เบี่ยงร่างหลบอย่างรวดเร็ว ฝ่ายถูกกระทำยังมึนงงไม่หาย นายอุดมก็ปรี่เข้าไปประเคนหมัดไม่ยั้ง แม้วัยจะมากกว่า แต่แรงโมโหอันมหาศาลช่วยเพิ่มพละกำลังนำซัดจนคนอยู่ข้างใต้กระอักกระไอ ระคนเสียงหวีดร้องของเจ้าของร้าน ซึ่งเต้นเร่าอยู่ในระยะใกล้ กูจะฆ่ามึง คนพูดคว้าเศษแก้วซึ่งเกลื่อนกลาดอยู่โดยรอบเงื้อสุดช่วงแขน เกลียวคลื่นหัวใจกระตุกวูบ ถลันร่างเข้าคว้าแขนพ่อยื้อไว้แน่น พ่อ อย่า เสียงของบุตรสาวเรียกสตินายอุดมกลับคืน เขาสะบัดหน้าถมึงทึงสบตาอ้อนวอนของบุตรสาว ชะงักมือทิ้งเศษแก้วลง ยอมปล่อยมือจากคอเสื้อนายพิชิต หยัดตัวขึ้นตรง หอบหายใจถี่ด้วยความเหนื่อยและคนโมโห ชายหนุ่มบนพื้น หยัดตัวลุกขึ้นอย่างทุลักทุเล สภาพเสื้อผ้าหลุดลุ่ย หน้าตาบวมปูด โลหิตสีแดงเข้มไหลย้อยออกจากมุมปากและหางคิ้ว เขาไม่โต้ตอบ แต่มองกลับมายังสองพ่อลูกด้วยแววตามาดร้าย อยากได้บ้านคืนนักใช่ไหม ได้สิ เอาเงิน5 ล้านมาให้กูภายใน7 วัน ไม่งั้น เตรียมตัวไสหัวออกจากบ้านไปได้เลย5 ล้าน พวกเราไปทำอะไรให้ ถึงต้องมาทำกับเราอย่างนี้ หญิงสาวเค้นเสียงถามแค้นเคือง ไม่ได้ทำอะไรหรอกน้องหนู ก็แค่มีคนอยากได้บ้านเธอ ฉันก็เลยช่วยเป็นสื่อกลางให้ ถ้าจะโทษ ก็โทษชะตากรรมที่เกิดมามีพ่อเป็นขี้เมาก็แล้วกัน เขาเหยียดยิ้มเยาะ ขยับเสื้อเข้าที่มองหล่อนและบิดาอย่างสมเพช อะ เข้ามาอีกที ราคาจะขึ้นอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ คิดดูดีๆนะ คุณอุดม คนพูดหัวเราะถอยร่างร้องห้ามเสียงกวนประสาทเมื่อเห็นนายอุดมขยับจะเข้าไปทำร้ายอีกระลอก มึง นายอุดมเค้นเสียงลอดไรฟัน ฉันจะเชื่อใจได้ยังไง ว่านายจะไม่กลับคำ เกลียวคลื่นถามสัมปชัญญะบิดาแทบขาดแล้ว หากหล่อนเป็นเช่นนั้นด้วยคงมีแต่พังกับพัง โถโถโถ ผมน่ะคนเถนตรงนะครับไม่มีเบี้ยว เซ็นสัญญากันตรงนี้ยังได้ ถ้าคุณทำตามสัญญา ก็เอาบ้านคืนไปได้เลย เกลียวคลื่นกระชับเอกสารสำคัญไว้แนบอก กระดาษแผ่นบางเสมือนมีไอร้อนส่งผ่านออกมาจนรู้สึกได้ หลังร่างสัญญายืนยันว่านายพิชิตจะยอมขายบ้านคืนหากนำเงินจำนวนดังกล่าวมาให้ภายในเวลาที่กำหนด หล่อนรีบดึงบิดาออกจากร้านแยกย้ายกับชายผู้นั้นก่อนจะเกิดคดีฆาตกรรมจากน้ำมือบิดาหล่อนเอง สองพ่อลูกไม่ปริปากพูดกัน หากความรู้สึกภายในไม่แตกต่าง ทั้งเจ็บช้ำแค้นเคือง เกลียวคลื่นคิดจะแจ้งความ เอกสารในมือก็ตอกย้ำความเสียเปรียบอยู่เต็มประตู พ่อเซ็นเอกสารซื้อขายด้วยตัวเอง หากแจ้งความคงต้องต่อสู้กันถึงขั้นศาล พิสูจน์ให้ได้ว่านายพิชิตจงใจวางแผนมาหลอกลวงครอบครัวหล่อน ความยุ่งยากจะตามมาอีกเป็นพรวน ยิ่งกว่านั้นคือต้องใช้เงินอีกมากในการดำเนินคดี หล่อนมีเงินเก็บจำนวนหนึ่งซึ่งมาจากการเก็บออมเจียดส่วนหนึ่งออกจากค่าใช้จ่ายยุบยิบภายในบ้าน คิดสระตะด้วยความว้าวุ่น ถ้าไม่เจอกับตัวเองใครจะเข้าใจ ศีรษะเริ่มวิงเวียนจากทั้งสภาพจิตใจที่ถูกบีบคั้นเข้ามาข้ามวันข้ามคืนรวมถึงภูมิอากาศ แสงแดดยามเที่ยงร้อนแรงเหมือนจงใจแผดเผาทุกอย่างให้มอดไหม้ หลังคาของป้ายรถเมล์ไม่สามารถกันไอร้อนระอุได้ เกลียวคลื่นลอบมองบิดาเห็นใบหน้าเครียดซีดเซียว ร่างผอมยืนนิ่งไม่ต่างจากหุ่น ก่อนจะทรุดฮวบลงกระทันหัน หากมือยังคงเกาะเสาใกล้ตัว หญิงสาวแทบหายเป็นปลิดทิ้งผวารับร่างนั้นไว้ พ่อ อากาศอันอบอ้าวกับหัวใจร้อนรุ่มเร่งให้ชายวัย50 ปีอ่อนเพลียจนไม่สามารถหยัดกายไว้ได้ หญิงสาวรีบโบกรถแท็กซี่พาบิดาส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันที เกลียวคลื่นนั่งลงอย่างเหนื่อยอ่อน ไอเย็นจากเครื่องปรับอากาศปะทะเหงื่อที่ชุ่มกายทำให้สะท้านเยือก นายอุดมซึ่งนั่งเคียงสีหน้าดีขึ้นกว่าเมื่อหลายชั่วโมงก่อนอย่างเห็นได้ชัด ความเครียดรุมเร้า ร่างกายบิดาทานไว้ไม่ไหวต้องมานอนให้น้ำเกลือและยาคลายเครียดอยู่ครึ่งค่อนวัน พ่อดีขึ้นแล้วจริงๆนะคะ เกลียวคลื่นย้ำถาม พ่อไม่เป็นไร หล่อนพยักหน้า หากยังคงพยายามสังเกตอาการด้วยความห่วงใย เสียงเจ้าหน้าที่การเงินเรียกชื่อเป็นระยะ หญิงสาวเอนกายพิงพนักเก้าอี้รอ ผู้คนในโรงพยาบาลขวักไขว่แม้เป็นวันธรรมดา ชายชราท่าทางภูมิฐานซึ่งนั่งถัดจากหล่อนลุกขึ้นตรงไปยังเคาน์เตอร์เมื่อถูกขานชื่อ เปลือกตาหนักอึ้งกำลังจะปิด หากหางตากลับบังเอิญเห็นบางอย่างเสียก่อน บนเก้าอี้ว่างเปล่าตัวถัดไป กระเป๋าสตางค์ใบย่อมหล่นอยู่ เกลียวคลื่นหยิบมันขึ้นมาเปิดดู พบบัตรประชาชนรูปในบัตรคือ ชายซึ่งนั่งอยู่ข้างหล่อนเมื่อครู่ หญิงสาวบอกบิดาให้นั่งรอพลางสอดสายสายตาหาเจ้าของกระเป๋า ร่างโปร่งบางหยัดตัวลุกขึ้น เดินไปยังเคาน์เตอร์จ่ายเงินยาวเหยียด ตามมองหาชายคนดังกล่าวจนพบ คุณตาคะ หญิงสาวเรียกจากการคาดเดาอายุอีกฝ่าย ชายชราหันมาด้วยแววตาสงสัย มีอะไรเหรอหนู กระเป๋าของคุณตาหล่นนะคะ โอ้ กระเป๋าของปู่จริงๆ ขอบใจมากนะหนู ชายชราอุทานอย่างคนที่คงจะมีแต่หลานปู่ จึงเรียกตนเช่นนั้น มือหนึ่งยื่นรับกระเป๋าใบย่อม กล่าวขอบอกขอบใจ พลางหยิบธนบัตรออกมาจำนวนหนึ่ง ปู่ให้ ขอให้คิดซะว่า เป็นการตอบแทนน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะ หญิงสาวนิ่งอึ้ง รู้สึกไม่พอใจแล่นริ้วจนหน้าชา หากแววตาอาทรของผู้หยิบยื่น ไม่แสดงถึงความดูถูกใดๆ จึงทอนอารมณ์นั้นลง ขอบคุณค่ะ หล่อนพนมมือไหว้ แต่ขอไม่รับไว้ดีกว่า ที่เอามาคืนนี่ ก็ไม่ได้มีเจตนาหวังรางวัลอะไร คนฟังมองมาด้วยแววตาชื่นชม จับจ้องหล่อนเหมือนจะจดจำไว้ให้ขึ้นใจ ปู่ขอโทษ ถ้าทำให้หนูรู้สึกไม่ดี ถ้างั้นเอาอย่างนี้ มือเหี่ยวย่นหยิบนามบัตรยื่นให้ ถ้ามีอะไรให้ช่วย ก็โทรบอกได้ตลอดเวลา ไม่ทราบว่าชื่ออะไร เกลียวคลื่นรับนามบัตรสอดใส่กระเป๋าโดยไม่อ่านแม้แต่น้อย เกลียวคลื่นค่ะ บ้านปรากฏเบื้องหน้า เกลียวคลื่นและบิดาหยุดมองมันนิ่งนานโดยไม่มีคำพูดจา สัมผัสแรกที่มือแตะประตู เสมือนมีกระแสไฟฟ้าแรงสูงแล่นผ่านมายังหัวใจจนปวดแปลบ หล่อนต้องเสียเงิน5 ล้านซื้อบ้านของตัวเอง ทำไม บิดาเดินนำเข้าไปก่อน นั่งลงบนโซฟา ดวงตาเหม่อมองรอบตัว หญิงสาวทรุดตัวลงนั่งเคียงข้าง กุมมือใหญ่ไว้ด้วยสองมือของตน ส่วนหนึ่งของเรื่องมาจากการขาดสติสัมปชัญญะของพ่อ แต่มันจะไม่เกิดขึ้น ถ้าไม่มีคนจงใจสร้างแผนการบ้าๆนั่น หาเงิน5 ล้านใน7 วัน หล่อนพยายามกลืนก้อนแข็งๆที่จุกอยู่กลางลำคอลงอย่างยากลำบาก สติและความเข้มแข็งเท่านั้นที่จะทำให้ผ่านวิกฤตนี้ได้ พ่อพักผ่อนนะคะ เกลียวจะออกไปทำงาน ดวงตาว่างเปล่าซึ่งแปรเปลี่ยนเป็นห่วงใยอาทรของพ่อแลมายังหล่อนทันที ไปไหวเหรอลูก เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ยังไม่ได้พักเลย หญิงสาวพยักหน้า นาทีนี้ต่อให้ต้องคลานไปก็ยอม งานคือเงิน เงินคืองานไม่ใช่หรือ ไหวค่ะ อยู่บ้าน ร่างกายนิ่ง เดี๋ยวสมองมันจะทำงานคิดวนเวียนอีก ออกไปข้างนอกซะ จะได้ลืมๆบ้าง นายอุดมน้ำตารื้น กระวัดแขนโอบบุตรสาว พ่อขอโทษ เกลียวคลื่นซบหน้าลงกับบ่าบิดาจนเสื้อบริเวณนั้นเปียกชุ่ม หล่อนเงยหน้าขึ้น น้ำตาเหือดแห้งไปแล้ว รอยยิ้มอ่อนจุดขึ้นบนริมฝีปากบาง พ่อไม่ต้องห่วงนะคะ เกลียวจะจัดการทุกอย่างเอง เกลียวคลื่นมาถึงร้านอาหารก่อนเวลาเปิดร้าน15 นาที หญิงสาวพยายามสลัดอาการหนักอึ้งในอกทิ้ง เริ่มลงมือจัดร้าน เตรียมต้อนรับลูกค้าที่เพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะต่างติดใจในอาหารเลิศรส และบรรยากาศแสนโรแมนติก เพลงบรรเลงจากเครื่องเสียงคุณภาพดีถูกปิดลง นักดนตรีหนุ่มหน้าตาคมคาย เดินขึ้นเวทีพร้อมกีตาร์คู่มือ เกลียวคลื่นเห็นเขาโปรยยิ้มให้แขกทั่วร้าน พร้อมกล่าวคำทักทายได้อย่างเป็นธรรมชาติ อย่างคนเคยชินกับการเป็นจุดเด่น ตรินหันมาทางหล่อน ในตาคู่นั้นเปล่งประกายมากขึ้น พอๆกับรอยยิ้ม ขนาดว่าอยู่ในอารมณ์ตึงเครียด หญิงสาวยังอดยิ้มตอบกลับไม่ได้ ผู้ชายอะไรน่าเป็นได้ตลอด ยิ่งดึก ลูกค้ายิ่งมากเป็นปกติทุกวัน พนักงานเสิร์ฟสาวเดินไปโต๊ะนั้นโต๊ะนี้ เพื่อบริการลูกค้าไม่ได้หยุด อุณหภูมิเย็นเฉียบจากเครื่องปรับอากาศในร้าน ดูเหมือนจะไม่สามารถบรรเทาความร้อนจากร่างกาย เพราะต้องเดินอยู่ตลอดจนเหงื่อซึม มือเรียวยกขึ้นปาดเหงื่อที่ไรผม ริมฝีปากอ้าออกรับอากาศช่วยจมูกที่เริ่มจะรับออกซิเจนเข้ามาในร่างกายไม่ทัน เกลียวคลื่นชะงักร่างยืนนิ่งกับที่ สมองอันมึนชาเพราะแรงกดดันตั้งแต่เช้า เริ่มอ่อนล้าจนถึงขีดสุด คิ้วเรียวขมวดมุ่น ก็ทำอย่างนี้ทุกวัน ทำไมวันนี้ถึงเพลียนัก ดวงตาสีน้ำตาลเข้ม เสมองนาฬิกาบนผนังบอกเวลา 5 ทุ่มครึ่ง อีกครึ่งชั่วโมงร้านจะปิด อดทนอีกนิดนะ เกลียวคลื่น หล่อนปลอบตัวเอง คุณเกลียว เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ปราดวิ่งวุ่นวายอยู่กับการต้อนรับลูกค้ากลุ่มใหญ่ ถามไถ่อย่างห่วงใย เมื่อผ่านมาเห็นพนักงานสาวยืนหน้าซีดอยู่มุมหนึ่ง ไม่เป็นไรค่ะ แค่รู้สึกล้านิดหน่อย เกลียวคลื่นตอบเสียงแผ่ว เจ้าของร้านหนุ่มมองคนตอบแล้วไม่อยากเชื่อตามนั้น เกลียวคลื่นที่มักร่าเริงกับการทำงาน วันนี้กลับดูอิดโรยจนน่าเป็นห่วง แน่ใจนะครับ ถ้ามีอะไรก็บอกผมได้ หรือไม่ก็ทุกคนในร้านนี่แหละ เขากำชับ ปลีกตัวจากไปเมื่อลูกค้า VIP หันหา ขอบคุณค่ะ พี่เกลียว ทำไมหน้าซีดเงี้ย ไม่สบายเหรอ แก้ว เพื่อนรุ่นน้องถาม ดวงตาจ้องใบหน้าซีดขาวของหล่อนอย่างพิจารณา เกลียวคลื่นซึ่งนั่งลงทันทีเมื่อปิดร้าน เงยหน้ามองรุ่นน้องโดยไม่สามารถตอบได้แม้สักคำ ยามนี้ อุณหภูมิในกายร้อนเผาเสมือนตกอยู่กลางกองไฟ หากในขณะเดียวกันกลับหนาวเยือกจนต้องยกมือขึ้นกอดอก มาแล้ว ไปกันหรือยังเกลียว หนุ่มอารมณ์ดียิ้มร่าส่งเสียงมาแต่ไกล คุณตริน สงสัยพี่เกลียวไม่สบาย หน้าซีดซีดเห็นไหม แก้วบอก ริมฝีปากอยากหุบยิ้ม ถลันร่างเข้าใกล้หญิงสาว แววตาพราวเปลี่ยนเป็นอัดแน่นด้วยความห่วงใย เกลียวคลื่นพยุงตัวลุกขึ้นช้าๆ เปล่งเสียงแหบแห้ง วันนี้ขอตัวกลับบ้านนะตริน เกลียวไม่ เกลียวคลื่น ตรินร้องอย่างตกใจ ผวารับร่างที่ทรุดฮวบลงกระทันหันแทบไม่ทัน เขาสะดุ้งสุดตัวเมื่อสัมผัสกับความร้อนจากร่างในอ้อมแขน ชายหนุ่มย่อตัวลงนิดหนึ่ง พลางยกร่างไม่ได้สติลอยขึ้นจากพื้น อุ้มออกจากร้านอย่างเร่งร้อน เฮ้ย คุณเกลียวเป็นอะไร ปราดวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาอีกคน ไม่รู้ เรียกรถเร็ว ตรินตอบอย่างจนแต้มและคนหัวเสีย อารามตกใจ เร่งสมองให้เข้าภาวะเสื่อมชั่วคราว จนลืมไปว่า ปราดเองก็ขับรถมาทุกวัน ปราดเร่งฝีเท้านำเพื่อนไปยังรถตัวเอง กดรีโมทปลดล็อกเปิดประตูด้านหลังออกกว้าง ตรินยอบตัวเข้าไปนั่งจัดให้หญิงสาวในอ้อมแขนนอนราบ ศีรษะหนุนที่ตักของเขา แก้ววิ่งตามมาขอติดรถไปด้วยเพราะเป็นห่วงอาการเพื่อนรุ่นพี่ กลับบ้านเถอะแก้ว ดึกแล้ว เดี๋ยวที่บ้านจะเป็นห่วง ปราดเป็นฝ่ายบอกขณะมือหมุนกุญแจสตาร์ทรถ หักพวงมาลัยออกจากลานจอดรถตามเสียงเร่งของเพื่อน จากร้านอาหารถึงโรงพยาบาลใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเพราะเป็นช่วงเวลาดึกสงัดการจราจรไม่ติดขัด ตรินให้ปราดแวะจอดหน้าทางเข้าช้อนร่างอ่อนแอนร้อนเผาออกจากรถวิ่งตรงเข้าโรงพยาบาล บุรุษพยาบาลกุลีกุจอเข็นเตียงมารับร่างหญิงสาวอย่างรวดเร็ว ตรินเดินวนไปวนมาหน้าห้องฉุกเฉินจนปราดซึ่งตามมาเมื่อจอดรถเรียบร้อยปราม ฝ่ายนั้นถึงหยุดเดินหากยังชะเง้อคอเข้าไปในห้องทั้งที่ไม่สามารถมองทะลุผ่านได้ด้วยความห่วงใย นายแพทย์วัยกลางคนเปิดประตูห้องออกมาชายหนุ่มทั้งสองปราดเข้าไปด้วยความร้อนใจ เธอเป็นอะไรครับหมอ ตรินถาม แพทย์ผู้รักษายิ้มอ่อนตอบเสียงเนิบ ไม่ต้องห่วงครับ คุณเกลียวคลื่นเป็นไข้ เพียงแต่มีภาวะตึงเครียดและร่างกายอ่อนเพลียจึงทำให้ไข้ขึ้นสูงกระทันหัน นอนพักให้น้ำเกลือสักคืนก็รับยาไปทานที่บ้านได้ สองหนุ่มกล่าวขอบคุณแพทย์พลางถอนใจออกมาพร้อมกัน ปราดจัดการให้เกลียวคลื่นย้ายเข้าห้องผู้ป่วยพิเศษทั้งยังรับชำระค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด ด้วยเหตุผลว่าหล่อนป่วยขณะอยู่ในหน้าที่ ห้องพักผู้ป่วยกว้างขวาง ร่างบนเตียงคนไข้หายใจเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ดวงหน้าสวยคมปราศจากแว่นหนาพริ้มหลับดังเจ้าหญิงนิทรา ตรินยืนชิดเตียงทอดตามองหญิงสาว ไม่กล้าทำเสียงดังเพียงสักนิด เกรงคนหลับสบายด้วยฤทธิ์ยาจะตื่นขึ้น ฮ่อ ริมฝีปากบางครางแผ่ว ชายหนุ่มนิ่งฟังคิดว่าหล่อนรู้สึกตัวจึงแตะมือบางเบาๆ เกลียว เป็นยังไงบ้าง บ้าน บ้าน มือใหญ่ชะงัก หล่อนยังไม่รู้สึกตัวหากเพ้อด้วยพิษไข้ต่างหาก เขาเลื่อนมือแตะหน้าผากมนอุณหภูมิร้อนจัดเมื่อแรกลดลงเป็นอุ่นๆ ตรินดึงมือกลับ นั่งลงข้างเตียงเฝ้ามองพลางครุ่นคิด เกลียวคลื่นเพ้อถึงบ้าน แปลก ทำไม ประตูห้องเปิดออกเบาๆ ปราดก้าวเข้ามาถามเพื่อนเสียงเรียบ จะกลับหรือยัง คนถูกถามส่ายหน้าหันมองคนไข้ นายกลับไปพักผ่อนเถอะ คืนนี้ฉันจะเฝ้าเกลียว หืม อีกฝ่ายเลิกคิ้วแปลกใจ ฟังไม่ผิดหรอกนะ ปราดยิ้มให้เพื่อนอย่างรู้ทันตบบ่าเพื่อนเบาๆ โอเค ไปล่ะ แล้วพรุ่งนี้จะโทรหา เปลือกตาปรือขึ้นกระพริบถี่ ดวงตาสีน้ำตาลเข้มกวาดมองเพดานสีอ่อน สติอันเลือนลางค่อยๆรวบรวมเป็นกลุ่มก้อน ทบทวนว่าตนอยู่ที่ใด มองเรื่อยลงมาถึงห้องสี่เหลี่ยมกว้าง เครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน หน้าต่างถูกพรางแสงด้วยม่านสีอ่อน อากาศอันเย็นเยียบทำให้หล่อนต้องกระชับผ้าห่มขึ้นชิดอก หากความเคลื่อนไหวข้างกายเรียกร้องให้หล่อนเบนสายตามอง ใบหน้าคมคายเอนซบเตียงคนไข้ ใกล้กันจนเห็นรายละเอียดชัดเจน ผมสีดำสนิทตัดสั้น คิ้วเข้มสีเดียวกัน พาดดวงตา ซึ่งยามปกติมักฉายรอยขี้เล่น จมูกโด่ง ริมฝีปากหยัก ตริน คนถูกขานชื่อปรือตาขึ้น หยัดตัวขึ้นนั่งตรง อาการง่วงงุนดูเหมือนจะเหือดหายเป็นปลิดทิ้ง มองคนบนเตียงคนไข้ด้วยแววตาเป็นประกาย ฟื้นแล้วเหรอ หน้าตาสดใสขึ้นนะครับ ที่ไหนคะเนี่ย เสียงซึ่งยังแหบแห้งถาม โรงพยาบาล ที่ร้านตกใจกันน่าดู จู่ๆเกลียวก็หมดสติไป คนเล่าสีหน้าฉายรอยห่วงใย เกลียวคลื่นยกมือขึ้นดู เข็มน้ำเกลือยังคาอยู่ นาฬิกาบนผนังบอกเวลา8 โมง ส่งผลให้เจ้าตัวขยับจะลุกขึ้น เปลี่ยนชุดไปทำงาน หากถูกมือใหญ่กดไว้ทันควัน จะไปไหน ยังไม่ทันหายนะเกลียว ชายหนุ่มร้องห้ามสีหน้าตกใจ เกลียวไม่เป็นไรแล้ว ไม่ปวดหัวตัวไม่ร้อน ออกจากโรงพยาบาลเลยได้ไหม ไม่ได้ครับ หมอยังไม่อนุญาต พักผ่อนมากๆ จะได้หายเร็วๆ ตรินส่ายหน้าตอบเสียงเข้มหนัก พลางขยับผ้าห่มให้มิดชิด เกรงหญิงสาวจะหนาว คนไข้หลับตาลง พอสติฟื้นคืน ภาระหนักอึ้งกลับมาในห้วงสำนึกอีกครั้ง เวลา7 วัน หากมัวนอนป่วยอยู่อย่างนี้ ออกจากโรงพยาบาล หล่อนกับพ่ออาจกลายเป็นคนหลักลอย สูญเสียความทรงจำอันยิ่งใหญ่หลังนั้นไปตลอดกาล ขอโทรศัพท์ได้ไหมคะ หืม เกลียวจะโทรหาพ่อ ป่านนี้คงเป็นห่วง ตรินรีบหยิบโทรศัพท์ให้โดยด่วน ในใจนึกโทษตัวเองสารพัด เขาสะเพร่าเอง ห่วงหล่อนจนลืมนึกไปว่า ยังมีทางบ้านเกลียวคลื่นอีก ที่คงจะห่วงพะวงถึงหล่อนตลอดคืน โทรศัพท์ของเกลียวแบตหมด ใช้ของผมแล้วกัน ขอบคุณค่ะ เกลียวคลื่นรับโทรศัพท์กดหมายเลข บอกบิดาสั้นๆ ปลายสายตกใจไม่น้อย หากหล่อนย้ำหนักแน่นว่าไม่ต้องห่วง ตรินรับโทรศัพท์คืน มองหญิงสาวอย่างทึ่งจัด แม้ยามป่วยไข้ หล่อนก็ยังมีสติครบถ้วน พูดให้ทางบ้านคลายความห่วงลงได้ ทั้งที่อาการเมื่อคืนไม่น่าไว้ใจเลย เมื่อไหร่หมอจะให้กลับบ้านคะ เกลียวคลื่นกังวลไม่คลาย แต่ละวินาทีที่ผ่านไป ตอกย้ำว่าเวลาน้อยลงทุกที
ผมจะถามหมอให้ เกลียวพักผ่อนเถอะ อย่าเพิ่งกังวลเรื่องอื่นนะครับ
เขาปลอบโยน ค่ะ หากสนใจดาวน์โหลด Ebook เรื่องนี้และเรื่องอื่นๆ สามารถทำได้โดยคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือแบนเนอร์ของช่องอัคนีsTime ถ้าชอบนิยายเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นักเขียนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณค่ะ